บนโซเชียลแชร์แนะนำคนเลี้ยงสุนัขว่ามี หก วัคซีนจำเป็นสำหรับสุนัขนอกจากโรคพิษสุนัขบ้า ยังมีวัคซีนไข้หัดสุนัข ลำไส้อักเสบหลอดลมอักเสบ ตับอักเสบ รวมไปถึงวัคซีนโรคฉี่หนูที่ควรฉีดให้สุนัขด้วยหืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ หก วัคซีนจำเป็นสำหรับสุนัขที่แชร์นี้จริงไหมครับ
จริงครับ สุนัขเนี่ยมีโรคติดต่อร้ายแรงที่สำคัญสำคัญอย่างน้อย สอง โรค คือโรคพาโวไวรัส แล้วก็โรค distemper ทำให้สุนัขเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากโดยเฉพาะในลูกสุนัข ในบางโรคเนี่ยมันไม่มียารักษา เพราะวิธีการที่เราจะใช้ป้องกันสัตว์ที่ดีที่สุดคือวัคซีน
วัคซีนที่เขาแชร์กันมีดังนี้ครับ หนึ่ง วัคซีนไข้หัดสุนัข
ไข้หัดสุนัขหรือที่เขาเรียก canine distemper นะครับก็เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินระบบหายใจ แล้วก็ระบบประสาท ก็เป็นวัคซีนที่เราแนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ สอง เดือนขึ้นไป สองถึงสาม สัปดาห์นี้ก็ฉีดเข็มที่ สอง แล้วก็อีก สอง สัปดาห์ก็ฉีดเข็มที่ สาม แล้วหลังจากนั้นก็ฉีดทุกปี
สอง วัคซีนไวรัสลำไส้อักเสบ
ลำไส้อักเสบหรือพาโวเนี่ยทำให้สัตว์มีอาการท้องเสียอาเจียนถ่ายเป็นเลือด จุดจบของมันก็คือทำให้สัตว์ตาย ในโรคสุนัขที่ติดเชื้อพาโวเนี่ยต่ำกว่า สอง เดือนเนี่ยโอกาสรอดน้อยมาก ก็แนะนำเช่นเดียวกันก็คือเริ่มการฉีดตั้งแต่อายุ สอง เดือนขึ้นไป แล้วก็ทุก สองหรือสาม สัปดาห์ในฉีดเข็มที่ สอง สองหรือสาม สัปดาห์ในฉีดเข็มที่ สาม หลังจาก สาม รอบผ่านไปก็ฉีดเป็นประจำทุกปี
สาม จำเป็นที่สุดวัคซีนพิษสุนัขบ้า
ที่เราเน้นโรคพิษสุนัขบ้ามากกว่าเป็นโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญ แนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ สาม เดือนขึ้นไป ฉีดเข็มที่ สอง เมื่ออายุ สี่ เดือน หลังจากนี้ก็ฉีดทุกปี หยุดฉีดไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหยุดฉีดเนี่ยมีความเสี่ยง ถ้าเกิดกรณีที่เราเลี้ยงสัตว์แบบปล่อย และสัตว์ออกนอกบ้านได้ แนะนำว่าให้ฉีดอย่างน้อยเนี่ยปีละ สอง ครั้งนะครับ
สี่ วัคซีนไวรัสหลอดลมอักเสบ
อันนี้ไม่อยู่ในส่วนของวัคซีนหลักทั่วๆไปแล้วสัตวแพทย์จะไม่แนะนำยกเว้นว่าเขาเคยมีปัญหาโรคนี้มาก่อนแล้วโรคอักเสบเป็นโรคที่ไม่ได้เกิดได้เป็นประจำเรามักจะพบในการเลี้ยงสัตว์ที่มักจะเป็นฟาร์มหรือการเลี้ยงสัตว์ที่ค่อนข้างหนาแน่นถ้ามีการระบาดอะไรพวกนี้ต้องฉีดเป็นประจำ
ห้า วัคซีนโรคตับอักเสบ
ตับอักเสบมันจะอยู่ในวัคซีนรวมอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้เจอเชื้อพวกนี้เป็นประจำนะครับ
และ หก วัคซีนโรคฉี่หนู
โรคฉี่หนูเนี่ยมันรวม include อยู่ในวัคซีนรวมอยู่แล้วเนื่องจากโรคฉี่หนูก็เป็นโรคที่ติดต่อสู่คนได้
วัคซีนรวมนี่มีอะไรบ้างครับ
วัคซีนรวมจะมีเชื้อหลายตัวอย่างเช่นลำไส้อักเสบไข้หัดสุนัขเลปโตสไปโรซิสตับอักเสบขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนรวมพิษสุนัขบ้ามีบางบริษัททำนะครับมีหกโรคมีพิษสุนัขบ้าเข้าไปด้วยเวลาที่เราฉีดวัคซีนรวมเนี่ยเรามักจะฉีดโรคที่ติดต่อเฉพาะในสัตว์แต่โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนเพราะนั้นก็อยากให้ทำแยกออกมาให้ชัดเจน
แล้วถ้าสุนัขโตแล้วจะพาไปฉีดครั้งแรกได้ไหมครับ
มันฉีดได้ทุกระยะคือเกินสองเดือนในฉีดได้หมดหลังสองเดือนแล้วไม่ฉีดเนี่ยเป็นความเสี่ยง
จะอันตรายยังไงครับ
มันเป็นความเสี่ยงเจ้าของสัตว์เองสุนัขเนี่ยจะต้องป้องกันโรคเหล่านี้เพราะไม่งั้นก็อาจจะตายได้โดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้านะครับนอกจากสุนัขจะตายแล้วอาจจะทำให้คนตายตามได้ด้วยนะครับ
ดังนั้นการฉีดวัคซีนตั้งแต่สุนัขอายุยังน้อยจึงสำคัญ
ในอายุ สามสี่ เดือนแรกสำคัญที่สุดถ้าเราเลี้ยงไม่ดีในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยปัญหาจะเยอะมากตอนนี้เขาอายุมากๆการถ่ายพยาธิเรื่องทำวัคซีนเนี่ยถ้าเขาได้รับเต็มที่ตาม ที่เขาควรจะได้ มันจะทำให้เขาเนี่ยโตอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ไม่เกิดปัญหากับเรา
สรุปแล้ว หก วัคซีนจำเป็นกับสุนัขนี่เป็นยังไงครับ
จริงครับเป็นวัคซีนที่เราใช้อยู่จริงทางสัตวแพทย์นะครับ แล้วก็สามารถจะแชร์ต่อได้
การป้องกันอาจจะเป็นการลดความเสียหายได้มากกว่ารอการไปรักษานะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์